สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงยางดีชีวิตดีนะครับ ช่วงที่จะนำสาระความรู้เรื่องยางมอเตอร์ไซค์เพื่อการเลือกใช้ในชีวิตจริงกับผมฟิลปรัชญาไรครับสำหรับวันนี้นะครับจะเข้าสู่วิธีการปะยาง วิธีสุดท้ายครับที่เรียกว่าสตีมเย็นนะครับขั้นตอนแรกสุดครับในการปะยางแบบสตีมเย็นนั้นจะต้องนำเอาผ้าเนี่ยมาเช็ดสิ่งสกปรกคราบต่างๆ ออกจากยางรถจักรยานยนต์ออกก่อน หลังจากนั้นก็จะนำตะไบครับหรือว่ากระดาษทรายมาทำการขูดนะครับให้เกิดเป็นเหมือนกับเป็นขุยเล็กๆ ปกติครับแผ่นปะยางจะมี 2 ประเภทครับแบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบมีกาวในตัว และแบบที่ 2 จะไม่มีกาวในตัวนะครับถ้าเกิดไม่มีกาวในตัวเนี่ยก็ต้องมียางปะยาง บางทีก็จะใช้กาวยางนะครับมาทำการทาก่อนทั้งสองฝั่ง ปล่อยให้เริ่มแห้งแล้วค่อยแปะใช้วิธีนี้ครับจะมีกาวในตัวครับช่างก็จะทำเอาแผ่นสตีมเย็นนะครับมาแปะครับก่อนที่จะใช้นี่ครับเป็นเครื่องราดนะครับ เครื่องนี้ก็จะทำการถูครับ มีแรงบดอย่างมากๆนะครับ เพื่อจะทำการบดเนี่ยตัวสตีมเย็นนะครับ ตัวกาวให้บี้ไปกับตัวยางเลยครับ หลังจากที่รีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางช่างก็จะแกะแผ่นพลาสติกที่อยู่ด้านบนออกครับ และนี่ก็จะเสร็จการสิ้นสุดนะครับขบวนการการแปะยางแบบสตีมเย็น แต่แน่นอนครับมีข้อจำกัดครับไม่ว่าจะเป็นการทนต่อความร้อนที่ต่ำกว่า การทนต่อแรงดันที่น้อยกว่า และอย่างที่ 3 สามารถรับน้ำหนักได้ น้อยกว่าเมื่อเทียบกับวิธีอื่นๆครับ แต่วิธีนี้ยังไงก็ยังรวดเร็วกว่าวิธีการใช้สตีมร้อนครับ ผมขออนุญาตสรุปง่ายๆครับกับ4วิธีที่ผมได้กล่าวมานะครับ การปะยางแบบเจาะหนอนนะครับกับการแปะยางแบบใช้สเปรย์ฉุกเฉินเนี่ยจะเร็วกว่านะครับแล้วก็ใช้เวลาสั้นกว่าสะดวกกว่า แต่ก็แน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการแผลใหญ่กว่าทนทานกว่าก็ต้องการใช้วิธีการปะยางแบบสตีมร้อน แล้วก็สตีมเย็นครับใครมีคำถามสามารถ SMS มาถามผมได้ที่ 487 4474 ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube และแน่นอนครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากยางรถจักรยานยนต์ดันลอปครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ